สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ วันนี้เรามีประเด็นร้อนมาก ๆ มาคุยกันค่ะ เรื่องที่โดนัลด์ Trump เนี่ยเอ่อถึงกับเดินทางไปที่ธนาคารกลางสหรัฐรัฐหรือ FED ด้วยตัวเองเลยนะคะ
ครับผม ไปถึงที่เลย
ใช่ค่ะ เพื่อไปคุยกับเจอโรม พาวเวล แล้วก็เรียกร้องให้ลดดอกเบี้ยแบบทันทีเลยด้วย
ครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากเอกสารวิเคราะห์สถานการณ์เลยนะคะ เราจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะเบื้องลึกมันเป็นยังไง แล้วเฟดกำลังเจอแรงกดดันแบบไหนบ้าง
ครับ แล้วเรื่องนี้มันจะส่งผลกระทบยังไง โดยเฉพาะกับโลกสินทรัพย์ดิจิทัลที่เราสนใจกันอยู่
ใช่เลยค่ะ คือเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดเมื่อ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ Trump ไปที่สำนักงานใหญ่เฟดเลย ดูเหมือนว่าตอนแรกให้ข่าวว่าจะไปดูเรื่องปรับปรุงอาคารอะไรทำนองนั้น
อ๋อ เหมือนไปดูงานปกติ
ค่ะ แต่กลายเป็นว่าใช้โอกาสนี้เนี่ย กดดันพาวเวลเรื่องดอกเบี้ยกันแบบตรงๆเลย โห แล้วข้อเรียกร้องคือไม่ธรรมดาเลยนะคะ ที่บอกว่าเฟดควรลดดอกเบี้ยอย่างน้อย สามเปอร์เซ็นต์เศรษฐกิจจะทะยานเหมือนจรวดอะไรแบบนั้น
ผม
การลดทีเดียว สามเปอร์เซ็นต์นี่มันแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ปกติเฟดขยับทีละนิดเดียวเองนะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับที่เราเห็นกันบ่อย
อันนี้คือเยอะมาก แสดงว่าเป็นการส่งสารทางการเมืองที่ชัดเจนมากๆเลย
ๆ ชัดเจนเลยครับ เขาอ้างว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้ว เงินเฟ้อก็ลดลง ตลาดแรงงานก็ดีเอ่อก็น่าจะลดดอกเบี้ยลงไปได้อีกเยอะ
อ้างอิงที่อื่นด้วยไหมคะ
ครับ มีเปรียบเทียบกับสวิตเซอร์แลนด์ที่ดอกเบี้ยอยู่แถวๆ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็บอกว่าเนี่ยธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี เขาก็ลดไปแล้วทำไมเฟดถึงยังช้าอยู่
อืม แล้วท่าทีต่อตัวพาวเวลเองล่ะคะ มีพูดถึงเรื่องเอ่อการปลดออกจากตำแหน่งอะไรพวกนี้บ้างไหมคะ
Trump บอกว่ายังไม่มี plan จะปลดพาวเวลนะครับ แต่ก็ยอมรับว่าถ้าทำจริง ๆ เนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องใหญ่แน่ ๆ กระทบความเป็นอิสระของเฟด
อืม
แต่ก็ทิ้งท้ายไว้แบบอ่าชวนให้คิดต่อนะครับ บอกว่าได้คุยกับพาวเวลแล้ว แล้วก็เชื่อว่าเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง
โอ้โห พูดเปิดช่องให้ตีความได้เยอะเลยนะคะแบบนี้
ใช่ครับ
ฟังดูแล้วมันมีอะไรมากกว่าแค่การไปเยี่ยมชมอาคาร หรือการคุยเรื่องนโยบายเศรษฐกิจปกติแล้วล่ะค่ะ
จริงครับ คือมันมีอีกประเด็นซ้อนเข้ามาที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
คือเรื่องคดีความครับ ที่สสแอนนาพาวลินาลูน่าเนี่ยเขายื่นฟ้องให้กระทรวงยุติธรรมหรือ ดี โอ เจ ตรวจสอบพาวเวลในข้อหาให้การเท็จหรือ perjury ต่อสภาคองเกรส
ฮะ ให้การเท็จเลยเหรอคะ เรื่องอะไรคะนั่น
เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณปรับปรุงสำนักงานเฟดนี่แหละครับ ซึ่งข้อหา perjury นี่ถือว่าร้ายแรงมากนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ระดับสูง
โห การที่มีเรื่องคดีความเข้ามาในช่วงเวลาเดียวกับที่กดดันเรื่องดอกเบี้ยพอดีเป๊ะเลยเนี่ย มันทำให้สถานการณ์ยิ่งดูซับซ้อนเข้าไปอีกนะคะ
ใช่เลยครับ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวลือออกมาว่าพาเวลอาจจะลาออก แล้วก็ถูกปฏิเสธไปแล้วก็ตาม แต่สถานการณ์มันก็ยังดูคลุมเครืออยู่
ค่ะ
การไปเยือนเฟดของ Trump ครั้งนี้ก็เลยถูกมองว่าเป็นการใช้สิ่งที่เรียกว่า soft pressure นะครับ
soft pressure กดดันแบบนุ่มๆเหรอคะ
ครับ คือกดดันผ่านสื่อสร้างกระแสให้สังคมเห็น ผสมกับการใช้ประเด็นทางกฎหมายที่พาเวลกำลังเจออยู่เนี่ย มาเป็นเครื่องมือเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นคำถามสำคัญเลย ทั้งหมดนี้มันส่งสัญญาณอะไรออกมาบ้างคะ โดยเฉพาะกับตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลที่เราตามดูกันอยู่
ครับ คือถ้าเกิดว่า FED ยอมลดดอกเบี้ยแรงๆ และเร็วกว่าที่ตลาดคาดการไว้จริง ๆ นะครับ มันก็จะหมายถึงสภาพคล่อง หรือว่าเม็ดเงินในระบบเนี่ย มันจะเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
ต้นทุนการกู้ยืมก็จะถูกลง เงินก็จะหาทางไหลไปที่อื่น ไปสู่สินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงขึ้น ที่เราเรียกว่าสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ
ซึ่งสินทรัพย์เสี่ยงที่ว่าเนี่ยแน่นอนว่ารวมถึงคริปโตของเราด้วย
ใช่ครับ นอกจากพวกหุ้น โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยี หรืออสังหาริมทรัพย์แล้วเนี่ย สินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin หรือ Ethereum ก็เป็นกลุ่มที่อาจจะได้ประโยชน์
เพราะอะไรคะ
เพราะนักลงทุนบางส่วนเขามองสินทรัพย์เหล่านี้เป็นทางเลือก หรือบางทีก็เป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนของนโยบายการเงิน หรือแม้กระทั่งการแทรกแซงทางการเมืองในระบบการเงินเดิมๆ
อ๋อ พอมีเรื่องประธานาธิบดีกดดันเฟดตรงๆ แบบนี้ อาจจะยิ่งเสริมมุมมองนั้น
ถูกต้องครับ อาจจะยิ่งทำให้คนมองว่า เออ สินทรัพย์ดิจิทัลอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีขึ้น
แต่ว่าความเป็นไปได้ที่พาวเวลจะยอมทำตามแรงกดดันนี้จริง ๆ เนี่ย มันมีมากน้อยแค่ไหนคะ ถ้าดูจากมุมมองของตลาดตอนนี้
ถ้าเราไปดูข้อมูลจากเครื่องมือ FedWatch ทู ของ ซี เอ็ม อี นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือวิเคราะห์การคาดการณ์ดอกเบี้ยจากตลาดซื้อขายล่วงหน้าที่ชิคาโก ณ ตอนนั้นเลยปลายกรกฎาคม
ค่ะ เขาว่ายังไงบ้างคะ
ตลาดส่วนใหญ่เกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ ยังมองว่า FED จะยังคงดอกเบี้ยไว้ในการประชุมครั้งถัดไป ไม่ได้คาดว่าจะลดทันทีตามที่ Trump เรียกร้อง
อ๋อ แปลว่า ถึงแม้ตลาดจะยังไม่เชื่อว่าจะลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ แต่แรงกดดันทั้งจาก Trump โดยตรง แล้วก็เรื่องคดีความ มันก็เป็นปัจจัยใหม่ที่เข้ามาเพิ่มความไม่แน่นอนได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย คือถึงแม้แนวโน้มระยะสั้นเนี่ยตลาดยังเชื่อมั่นในท่าทีเดิมของเฟดนะครับ
ค่ะ
แต่แรงกดดันทางการเมืองที่มันหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ บวกกับคดีความที่ยังค้างคาอยู่เนี่ย มันอาจจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เฟดต้องกลับมาประเมินสถานการณ์กันใหม่ในระยะกลางถึงยาวได้เหมือนกัน
อืม ความไม่แน่นอนตรงนี้เองที่ตลาดต้องจับตาดู
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด
โอเคค่ะ งั้นสรุปประเด็นสำคัญวันนี้ก็คือ การไปเยือนเฟดของ Trump เนี่ยเป็นเหมือนการยกระดับการกดดันพาวเวลครั้งใหญ่เลย ให้ลดดอกเบี้ยถึง สามเปอร์เซ็นต์
ครับผม
โดยมีฉากหลังเป็นเรื่องคดีความที่พาวเวลกำลังเผชิญอยู่ด้วยทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนขึ้น
ครับ
ซึ่งทำให้นักลงทุนโดยเฉพาะในตลาดคริปโตเนี่ยต้องจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะมันสร้างความไม่แน่นอน แล้วก็เพิ่มโอกาสที่เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินแบบที่ตลาดไม่ได้คาดคิดเอาไว้
ครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ในสภาวะที่ปัจจัยเศรษฐกิจเดิมๆมันก็ยังอยู่นะครับ แต่ดันมีแรงกดดันทางการเมืองที่รุนแรงและก็ซับซ้อนขึ้นมาแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ตลาดควรมองหาสัญญาณอะไรจากเฟดในระยะต่อไป ที่จะบ่งบอกทิศทางนโยบายได้ แม้ว่าจะยังไม่มีการลดดอกเบี้ยในทันทีก็ตาม
เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญๆแล้วก็มุมมองเชิงลึกในโลกคริปโตแบบนี้อีกค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ